เรียน หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงค่ะ ทั้งหมดที่อาจารย์จัดให้เห็นจากช่องทาง TikTok ค่ะ ที่มาเรียนก็มาเรียน กัวสานายุรเวทขับสารพิษ แล้วก็มี ผักสิว ดีท็อกผิว ยกกระชับปรับโหงวเฮ้งและนี่นะคะ บี บี Glow ผิวสวยหน้าใสค่ะ ไม่เคยทำหน้ามาก่อนเลยค่ะ มาที่นี่ก็อาจารย์เอนจี้ ดูแลเป็นอาจารย์จับมือทำ แบบตัวต่อตัวเลยค่ะ แล้วก็อันไหนทำไม่ได้อาจารย์ก็จับมือทำเป็นช็อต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 เลยค่ะ บี Glow ด้วยครั้งแรกนะคะ ความรู้สึกก็คือแบบ ไม่เคยหน้าสวยแบบนี้มาก่อนเลยค่ะ <laughs> นี่คือครั้งแรกเลยค่ะ หน้าใสแล้วก็ผิวเราเหมือนมันอิ่มฟูอะค่ะ เป็นผิวเด้งๆอย่างเงี้ยค่ะ ครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ ค่ะที่มาที่ The Magic Academy นะคะ ก็มาเรียนวันแรกนะคะ ก็แบบถ่ายภาพแล้วก็โพสต์ส่วนตัวนะคะ ก็มีเพื่อนทักเข้ามาว่าไปเรียนอะไรทำยังไง ฉันอยากทำด้วยจังเลยอย่างเงี้ยมีคนจองอยากทำหน้าสวยกับเราแล้วค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนี้นะคะ ก็บรรจุแล้วก็มีสามารถที่จะได้รับใบประกาศเนี้ยค่ะนำไปเปิดที่บ้านเกิดตัวเองนะคะ ที่อำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ อยู่ถนนอุดรชุมแพนะคะ ด้วยอาชีพของหนูเองที่เป็นพยาบาลนะคะ ที่แบบเราก็พอจะมีเวลาจะไปดูแลเรื่องความสวยความงามค่ะ เพราะว่าตอนนี้ใครๆก็อยากสวยค่ะ
The Magic Academy ปทุมธานีคลองหลวง